เห็ดบ่าวโชคถึงไหนแล้วนะครับ เห็ดออกหรือยังนะครับ บ่าวโชคก็เลยจะพาพี่ๆ น้องๆ นะครับ ไปอัปเดตเบิ่งนะครับ ครับ นี่ก็โรงเห็ดครับผม ก็ลงไว้ทั้งเบิดก็ 4,000 ก้อนนะครับพี่น้อง อันนี้ครับพี่น้อง ก็เห็ดบ่าวโชคนี่ตอนนี้ก็ใกล้จะ 2 เดือนแล้วครับ ก็คือรอให้เชื้อเดินเต็มถุงนะครับ ตอนนี้เชื้อก็นี่ครับ คือพี่น้องเห็นเนาะครับเนาะ อันนี้ครับพี่น้องครับ เชื้อก็เดินเต็มแล้วครับเนี่ย ก็น่าจะใส่ได้แล้วครับ ก็ประมาณปลายเดือนพี่น้อง อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ ก็จะเปิดหน้าเห็ดแล้วครับ ก็จะทำการแกะกระดาษออกนะครับ พี่น้อง เปิดหน้าครับผม นี่ก็เต็มแล้วครับพี่น้องครับ ก็คล้ายๆ กับว่าเฮาอัดก้อนแล้วเฮาก็เอามาวางไว้นะครับ เอามาวางไว้ในโรงเรือนแล้วก็รอให้เชื้อเดินเต็มนะครับ ส่วนพี่น้องอาจจะสั่งแบบว่าที่เชื้อเดินเต็มมาแล้วนะครับ อันนั้นก็คืออีกแบบหนึ่งนะครับ ของผมนี่คือเป็นแบบคล้ายๆ กับว่าเฮาอัดก้อนแล้วเฮามาเรียงให้เชื้อเดินเต็มก่อนนะครับ พี่น้อง ประมาณนั้นล่ะ ครับผม ก็เป็นการเรียนรู้เบิ่งวิธีการเฮ็ดเห็ดนะครับ พี่น้อง การเฮ็ดเห็ด เฮ็ดจั่งใด เดินเชื้องามอยู่ครับ อันนี้ครับ เชื้อเดินแบบนี้ก็ถือว่างามอยู่ โอเคอยู่ ก็ใกล้จะได้เปิดหน้าแล้วครับ อีกประมาณ 1 อาทิตย์ครับผม ก็บ่เกินสิ้นเดือนนะครับ เปิดหน้าแล้วก็จะได้เก็บประมาณเดือนเมษาครับผม ต้นเดือนเมษาก็ได้เก็บเห็ดแล้วครับ ก็เหตุผลที่บ่ค่อยได้ถ่ายก็นี่แหละครับ ก็คือว่าก็บ่ได้อยู่ในขั้นตอนที่เปิดหน้าเห็ดเก็บเห็ดนะครับ พี่น้อง ก็เป็นขั้นตอนแค่รอนะครับ รอให้เชื้อเดินเต็ม บ่าวโชคก็เลยบ่ค่อยได้มาถ่ายให้พี่น้องๆ ได้เบิ่งนะครับ พี่น้องเพิ่นก็ถามมานะครับ ว่าเห็ดไปถึงไหนแล้วนะครับ ครับ ก็คลิปนี้บ่มีหยังหลายนะครับ ก็พามาอัปเดตนะครับ อัปเดตเบิ่ง ส่วนโรงเรือนนะครับ บ่าวโชคก็เฮ็ด อันนี้ครับ ได้ นี่ครับ บ่าวโชคเฮ็ดใหม่แล้วครับ ดึงตึงเลยครับนี่ ดึงให้ตึงเลยครับ แล้วก็เอาผ้าดำมาติดแล้วนะครับ คือเฮ็ดให้มิดชิดเลยนะครับ เฮ็ดให้มิดชิดเลยครับ พร้อม เพราะว่าเห็ดบดนะครับ เฮาต้องใช้ความร้อนในการอบนะครับ อบไว้ 2-3 มื้อนะครับ ประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวก็จะมีขั้นตอนวิธีการเฮ็ดนะครับ ตอนนี้บ่าวโชคก็ได้เฮ็ดนี่ครับ ก็ติดผ้าดำแล้วนะครับ ข้างๆ ผ้าดำเตรียมเอาลงนะครับ เวลาอบ เอิ้นว่าเวลาเฮาอบความร้อนนะครับ ให้มีความร้อนอยู่ในโรงเรือนนะครับ บ่าวโชคก็เตรียมโรงเรือนไว้แล้วนะครับ คือบ่ให้มีฟิวนะครับพี่น้อง โรงเรือนนี่จะบ่ฟิวเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นผ้า บ่าวโชคก็เอาไว้ด้านนอกนะครับ เวลาฝนตกก็ให้เพิ่นไหลลงข้างนอกไปเลยนะครับ อันนี้ครับก็เป็นขั้นตอนแค่รอให้เชื้อเดินเต็มพี่น้อง ก็เดี๋ยวผมมีความคืบหน้าตอนเปิดนานะครับ แล้วก็ตอนกระตุ้นเชื้อต่างๆนะครับ บ่าวโชคก็จะถ่ายคลิปมาให้พี่ๆน้องๆได้เบิ่งนะครับ ก็ใกล้แล้วพี่น้อง เดือนเมษาครับผม ก็ได้เก็บเห็ดแล้วครับ ต้นเดือนครับผม ก็ประมาณต้นเดือนเมษานะครับ พี่น้องก็ติดตามรับชมนะครับ ว่าการเปิดนาเห็ดบ่าวโชค เรามีวิธีการเฮ็ดแบบใดนะครับ แล้วก็เห็ดชุดแรกของบ่าวโชคเนี่ยจะได้จักโลนะครับ ก็ติดตามให้กำลังใจบ่าวโชคได้ครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง ก็พาพี่พาน้องมาอัปเดตนะครับ อัปเดตให้เบิ่งนะครับ โรงเรือนเห็ดเป็นจั่งใดนะครับ เห็ดบ่ทันได้ออกครับ เป็นขั้นตอนรอให้เชื้อเดินเต็มนะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมให้กำลังใจนะครับ เป็นคลิปสั้นๆ พี่น้องมาตอบคำถามให้เอฟซีพี่ๆน้องๆเพิ่นถามมานะครับ ว่าเห็ดเป็นจั่งใดแล้วนะครับ ก็ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ